เอาฝนตกปานใดก็สิไปบ่ปัตตาจลา
ไปย่ามฝนตกเนี่ยละคนจังบ่เบิงคนจัง
เอาคนจังบ่เห็นบัดตี
แม่นคนจังบ่ซ้อม
บาดเนม เน ทาโลกีธาใจเดจงใจเสียคนไหนหญิงดอกแม่เอง โอ้ยน้าแม่ขันบ่จริงดอกคือจ้าดอกฮอนเดือนั่งสีเบา นับแต่มาเนอกกลางในปางดอกป่าจาดแม่ใหญ่เอ้ยนางบ่เบาดอกเรื่องนี้ให้ยินดูแต่ละยาม มีแต่ยิ้มแล้วก็ยามสมเสินดอกยินดี น้อยโยมแม่ น้อยโยมพอหาไม่จิตกันอย่างที่พาดนั่งควรเว้า หาพอใจนางก็ยิ้มนะหาบางทีนางเลือก ไปเดน้อเพิ่งสิมีหานี่ปะนางเบาดอกเปิดเผย แม่ใหญ่เอ๋ยแม่นบานางที่เยาะเย้ยกะขอเสียโดยสนิทเรื่องหลอกลวงมาไปคิดเพราะไปหญิงเป็นคนเริ่มนาง นางไปเดี๋ยวมันความบอกอาสาวน้อย ไปเด้น้อกันสิพานางนี้กะบองกว่าบาปหายกำสิต้องดอกแลนทัน สินก่อหนึ่งองค์พระพุทธเจ้าพ้นตัดไว้ว่านั้น มีเสวากามี การล่วงเกินประเพณีเหตุโบราณเข้า แม่ โอ้ยน้อแม่ การล่วงเกินประเพณีกันล่วงเกินโลกเสาเขากันผิดจินพระโคเจ้า ขันเสียวตามน้องพานางหนีน้องไปจากที่ แน่นอน ขาดระบอบประเพณีสมเอาคำมาลาดนา ถ้าไปพ่อแม่ นาง กันสิขึ้นดอกสู่บาท บอกพ่อแม่มาขอ สักเรารอบ่เทียมท่านระวังนางนกพอดี นางคนเมียคนใจ ไปเด้น้องที่หลิงลาม นี่ ไปเด้น้องพ่อแม่นางสีดาจำบ่เจียมก้อนกะก้อนหัว นางที่มีนกบัวซ้อนดอกนอนน้ำไก่เป็นเอ็นนี่เจ็ดวันไก่เป็นเอ็นในเมื่อนี้ยังก็ขอข้ามเลือนประเพณีบางเอกขังกำจีต้องกะสร้างมัน ก็เริ่มจินขอห้ามมีน้ำบากามี ขอหลวงเกินประเพณีเหตุโบราณเบาเนี่ยยาวเบาฟังยาวเยียงเบาสาวฟังยาวเยียงเปียกของเมืองบ้านพ่อแม่ เป็นยังวารักกันจริงแนวเนี่ยอย่าเสียลืมโพเท่าไปขอเบาดอกเก้าอม สมพอได้กะสิได้อย่าเป่าดวนตามกัน มันไม่ว่าสิมีโศกว่าแต่งงานกินเลี้ยง มีเสียงดังปันป้าวิว่าเดือนกันลำบาก ยากพ่อแม่แล้วพ่อแล้วสิพายงก็ตะกูล เกียรติบางคนพ่อแม่เลี้ยงสิ้นกะเจปากะเผา เฮาบ่ปัญญาชนอย่าเลื่อนของคำเบา อย่าเดาตามลาปะตานางที่ยงใหญ่แน่นอน ไปกวยตู่ตอนนั้นเขามาเพียนนี่ล่ะ พ่อแม่คือพ่อใส่ยาใส่หลักหอมกังอย่าตัดทิมดอกโจดเผา ความหดเช่าดอกกันตาลพระเนท่านสิทราบเหตุจานท้องเปียกแจ้งคอน้อยประพันไว้บ่ขาดคืน เดินไม่จานโดบางน้อยนุ่มเมากระไดหอดบางเข้าจะลาการทุกคนเสมอนาม อันพระเจ้าปัตตาลาปัตตานาง นางนุ่งนาดความฉลาดพี่นี่ดอกเพียงความที่ว่ายัง พี่ก็ฝังใจมัน เฮาเป็นของกันและกันแต่วันนี้ดอกสืบต่อ เจ้าสิดีแม่พอ อายก็สิดีแม่พอไปอยู่ตามเขตไข่ เขตไข่ นี่คมหน่อยดอกเขตข้าม แม่นสิโจกยากคนกระทนพาอบป่าสากแม่เอ๋ยแม่พอความมันหรือขยันกันมาผัวเมียกันมันขยันดอกทำสร้างตอนนี้วางเขาไว้ หันมาจานางนาดความสามารถเพนั้น โอ้ยเพียงความ บอกว่ายัง ดอกนา ลา นางเอ้ย โอ้ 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 น้อยโอ้ยน้อยน้อมเน่ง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 ปัตตาเอ้ย
จังใดล่ะนายจุ
ท่านจะเว่าจังสันกระซิบส่วนบุญสวนแล้ว
น
ขั้นเป็นบุญจนมีสีปลูกปีกินกล้วยขั้นโสตายไปน้ำด้วยดอมไส้ไอ้เบาบาปัตตาเอ้ยแต่ว่า
แต่ว่าหยัง
ขั้นสิไปอีหลีเหตุจังไดสิบ่มีโทษข้อขาดบาดตายพอสติเพิ่นรับมันเอาไว้ตั้งสี่แสนแล้วเด้ปัตตาจะลา
อนาคตข้างหน้ากันเป็นขึ้นนายจุนเบาปตาจะล่าขอรับอาสารับผิดชอบทุกข้อหาและก็ขอตายแทนนายจุนทุกสิ่งทุกอย่างเด้อสบายใจได้
โอ้ในที่สุดก็เลยว่าแม่นจะได้กสิหนีงานวิวาห์เนี่ยให้ได้แล้ววัดตี
แมน
เอาขั้นที่ไปอีหลีจังสั้นกันไปย่ำไหนคนจังสิบะฮู
อันนายจุน
ว่า
คิดว่าสิไปทางใดเวลาใดไม่จังสิปอดตาคนสนั่นนายจุนมีความคิดบ่
มากันสิออกตอนหัวคำขยันพี่น้องบ้านหน้าอุดมเห็น
นั่นแล้วเพิ่นกำลังเขา
เพิ่นเฮงมาซอยบุญซอยท่านซอยงานหลาย
แม่น คนกำลังกลับจากไห้จากหน้าน้ำสำเด
ท่าน สิออกกลางคืนกายพี่น้องมาฟักหมูฟักลาบ
อืมแมน
เอาจังสี่เพียงลา
เอาจังไหนนายจุน
อาบอนพ่อขั้วแม่ขั้วเพิ่นฟักสิ้นฟักไข่เหมือนแล้วเมียบ้านไปนอนพักผ่อนถ้าก็ออกตอนนั้นเพียงจะว่ามีคนเห็นตอน
ตอนใดตอนใด
เอาตอนตีสี่นั่นแหม
โอ้คนกำลังง่วงคนกำลังหลับแสบเป็นบอ
แม่น
เอามันมีเจ้าดิจังจะไปหมายมันใส่เวลาตีสี่จังสันมันมีตัวอย่างอยู่บ่
ตีสี่ เขาก็มีแล้วเนาะมองนี่แล้วมองไปนั่นน่ะมองตอน
โอ้มองออกไง มอง
สมัยอ่อนว่องผ้าผู้สาวไปกับตีสี่นี่ล่ะ
เออเอาไว้ฟังกันนะเพิ่นไปจังไหนพญสมัยอ่อนวงนั่น
โอ้จากโอ้จากว่าพญสมัยโอรงละว่าจังไดบัดตี
แม่นปตาจากฟังมันเป็นเพลงหรือเป็นคำเบาหรือเป็นคำก่อนสันดอก
มองพญสังท่องนัดที่แม่พี่กุลนี่ล่ะ ว่าไปตีสี่เนาะเถ่าเฮา คนมาจังซี่กับพญสมัยอ่อนวงกระได
เอาเบาให้ปตาฟังแน่
เออ ตีสี่ไปน้ำกันตีสี่ ตีสี่ไปน้ำกันตีสี่ น้องกับพี่ไปตีสี่แกงนามาห่อเอาผ้ามาไปตีสี่ลิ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 
ลงโตปั๊บเลยนายจุน
เฮ้สันตัว
เออตรงกับมองไหนกับห่อเอาผ้ามาไปกับพีปตาจลาก็ห่อเอาผ้าพอดีเดี๋ยวเนี่ย
เออ ห่อแล้วบ่
อุ้ยเรียบร้อยแล้วมันจะสิไปกับไปเดี๋ยวนี้
พวกกบาจันสันกับพุ่นเด้อพ่อกันโยเถียงหน้าน้อยพ่อใหญ่จ้อยพุ่นเด้อ
โอ้ทางใดทางออกไปพุ่นเต
ทางออกไปเพื่อถามเล่าเอากระดอกพ่อใหญ่จ้อยแล้วว่าแพงดอกเถียงหน้า
เอาเอาเอาเป็นว่าตีซี่ก็เป็นตีซี่เด้อนายจุนเด้อปตาจลาเตรียมสิ่งของแล้ว
เออไป แต่งสิ่งแต่งของซะเด้อลาเด้อ